อุ้ยกลายเป็นตู้เย็นอะไรอะเพนกวินเดินน่ารักเชียว
มันเปลี่ยนได้เราอยากเป็นคุณหมอเรากดแล้วมันก็จะเป็น
สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วค่ะ
สวัสดี เย้ใช่แล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่น้เกม
เย
Roblox นะครับก่อนที่วันนี้พวกเราจะไปเล่น map อะไรฝากเพื่อนๆกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เราจะมาเล่น map อะไรกันครับพี่แป๊ะปุ๊บปั๊บ
ตามหา
map อะไร
ค้นหาตู้เย็น
ตู้เย็น
ค้นหาตู้เย็นเป็นยังไงไหนเข้าไปดูเลย โอเคเข้ามาในเกมแล้วเข้ามาในเกมเป็นยังไง
นี่อู้
นี่เลย
หันไปปั๊บ
อ๋อมีเป็ดด้วยเหรอครับ
พ่อ
เป็ดใช่ไหม
พี่แป๊ะเราหันไปทางนี้
ฮะ
เข้ามาก็เจอเป็ดรูปปั้นเป็ดตัวใหญ่เลยนะครับผมเพื่อน
หนูขอวาร์ปไปที่หิมะ
Wow.
ๆโอ้สามารถที่จะวาร์ปได้ด้วยใช่ไหมพี่แป๊บ
กดที่เคลื่อนย้ายหนูกดมาตรงนี้หิมะเอ้า
อ๋อกดที่เคลื่อนย้ายนะครับกดที่เคลื่อนย้ายตรงหน้า
ผี
อู้
จอ
พ่อหนู
เด็ก
เจอแล้ว
มาบ้านผี
อ๋อเด็กๆก็จะสามารถวาร์ปไปแต่ละที่ที่ต้องการได้นะครับเพื่อไปหาอะไร
ฟักทอง
ไปหาตู้เย็นครับ
อ้าววิ่งไม่ได้ หมด
วิ่งไม่ได้ทำไมวิ่งไม่ได้พี่แป๊บหมด
เนี่ยมันหมด
อ๋อมันมีให้วิ่งด้วยเหรอหรือว่าต้องไปเก็บหรือเปล่า
มันไม่ได้ให้เราเก็บ
ตอนนี้พี่แป๊บอยู่อะไรอ่ะ อยู่น้ำแข็งส่วนปุ๊บปั๊บอยู่ผีสิง
อุ้ย
เอาเนี่ยตู้เย็น
อะไรอ่ะก้อนอะไรอ่ะ
ก้อนอะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย
snowball มันคือ snowball มันคือ snowball
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้โยนได้หรือเปล่า โยนได้ไหมโยนไม่ได้ อาจจะเอาไว้ถือเล่นสวยงาม มันก็จะมี scoreboard บอกด้วยใช่ไหมว่าใครเก็บตู้เย็นได้เยอะเท่าไหร่แล้วนี่
นี่ เขามีบอกเรา ดูเก็บได้6อันแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ตู้เย็นมีอยู่197อันเลยอ่ะ
โอ้ตอนนี้
เพราะมันเป็นด่านของพี่
อะไรอ่ะ
พี่แป๊บเพิ่งเก็บได้7ตู้นะ
อ๋อพ่อ ถ้าเรากด บ็อกซี่โคล่าอันนี้เราก็จะเต็มเนี่ย
Wow.
อ๋อเหมือนเติมพลังใช่ไหม
เราก็จะวิ่งได้ ใช่
เรามาเจอตู้อ๋อเจอตู้เย็นแล้วก็กด เหมือนกดกินอ่ะ
เรากดตรงนี้แล้วมันก็จะเต็ม
พลังก็จะเต็มหลอดนะครับเพื่อนๆ
เก็บดีกว่า
ไปค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยพี่แป๊บอะไรอะล็อกอยู่เอาไป ฮึบ ฮึบ
อุ๊ย มันละลายด้วยมีละลาย
มีละลายด้วยใช่ไหม
อุ๊ย
เฮ้ยแต่ว่าถ้ายืนนานไม่ได้เนี่ยยืนนานมันก็จะตกเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมมันล่องหน ก็ต้องระวังนะ
แต่มันง่ายสำหรับหนูมาก
easy มากเลยใช่ไหม น่ารักเนี่ย
พ่อถึงแล้ว
โอ
อ้าว้
อ้าว
อุ้ยแลเลย
อ๋อแลได้แลเลยเหรอ
ใช่
แลคืออะไร แล
แลคือระดับ
ตู้เย็นหายากอ๋อพี่แป๊บ
หายาก
Wow.
ได้ตู้เย็นหายากนะครับเมื่อกี
นี่เลย้เพนกวิน
ตู้ มี
อุ้ย
ความยากให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับสนุกดีนะ
พ่อ
อุ้ยกลายเป็นตู้เย็นอะไรอะเพนกวินเดินน่ารักเชียว
มันเปลี่ยนได้เราอยากเป็นคุณหมอเรากดแล้วมันก็จะเป็น
อ๋อสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเราเองได้ด้วยเหรอ
เราเป็นตัวที่เรายังหาไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ หนูอยากเป็นคุณหมอ
ถ้าเราหาได้แล้วเราก็เป็นตัวที่หาได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เพนกวิ
ก็มีคนเข้ามาเล่นเยอะเหมือนกันเนาะแบบเนี้ยเพราะว่าก็มีคนเข้ามาเล่นเยอะเนาะ
น เพนกวินอ๋อ น้องก็ได้เหมือนหนูเลย เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
เออ แบบนี้ก็มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆลองเข้ามาหาดูได้นะครับชื่อแมปอะไรนะครับพี่แป๊บ
ค้นหาตู้เย็น
ค้นหาตู้เย็นนะครับค้นหาตู้เย็น
แล้ว
ตู้นี่ไงเพิ่มพลัง
อ๋อเราไม่ได้สกีด ต้องไปเก็บใหม่เลย
อ๋อเราต้องเอาลูกหิมะมาวางไงครับ
ตามมานี่ปุ๊บปั๊บมันอยู่ตรงนี้
พ่อมีใครจังเลย
โอ้
จับได้แล้ว
โอ้ อะไรจับอะไรปุ๊บปั๊บจับอะไร
อุ้ยอุ้ยเลือดลด
ก็นี่ไงพ่อ
แป๊บพี่แป๊บต้องระวัง
พ่อดูดิ
ถ้าเราลงไปข้างล่างเลือดเราก็จะลด
อ๋อ
หน่อยๆ
คุณหนาวอ่ะ
เก็บ snowball มาแล
อึ๊บเร็ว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 
้ว
ดูเลือดเราลดเลย
เพราะว่ามันหนาวเย็นมากจนมันแข็งใช่ไหม เลือดลดเรื่อย
นี่ไงกำลังเอามาให้คุณแล้วหนึ่งแล้ว
ๆหนึ่งลูกแล้วเขาต้องการห้าลูกอ่ะพี่แป๊บต้องวิ่งห้ารอบเลยนะ
โอ้
ฮึบ
หนึ่งแล้ว
นี่ไงหนึ่งลูกแล้วอีกสี่ลูก
เฮ้ย
อะไรอ่ะใครโดนแช่แข็งอยู่ ตู้เย็นช้าง
นี่ไง
ลูกที่สี่ ลูกที่สี่อ่ะพี่แป๊บ เร็วไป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 เร็ว
นี่ใคร
หนูว่าเก็บให้ได้4 ลูกก่อนแล้วค่อยเอามาให้เขาดีไหม
ก็ดีนะลูก
Wow.
มันเก็บได้หรือเปล่าหรอเก็บหรือว่ามันให้เก็บทีละลูกหรือเปล่า ไปครับไปเร็วไปเร็วไหนอ่ะมันจะมีอีกไหมอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
ลืมเลย
นี่มันกินเพิ่มพลังไหนครับพี่แป๊บ
นี่ไง สี
ปุ๊บปั๊บ
นี่ไงข้างหลัง
โอ้พี่แป๊บเจอแล้ว เก็บได้ไหมโอ้ยเก็บได้โอ้
ลูกที่สาม
ที่สามเก็บได้
อุ้ย
เหลือกี่ลูกอีกสองลูกไหม
อีก2 ลูก
มันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ สูงมากเลย
โดดลงไปเลยข้างบนเหรอใช่เหรอ
พ่อหนูเจอหนู
หนูจะรอขึ้นมาดู
หนูอ่ะหนูตัวน้อยน่ารักเชียว
ทำงาน
อ๋อ
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
อะไรอ่ะ
นี่
อ๋อมีอยู่ตรงนั้นด้วย
พ่อหนูขึ้นไปชั้นบน
เหรอคะ
ไม่มีอะไรให้กิน
เต้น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 ด้วย
พ่อหนูขอเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ไหม
เป็นสัตว์เลี้ยงนี่ไง
อุ๊ย
ก็จะ
พ่อ
เป็นสัตว์เลี้ยงได้น่ารักเชียว
เพื่อนกับหัวหนูอยู่ในหัว
พ่อ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ลูกที่สองคือหายากมากอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หาให้เจอครับลูกที่สอง มันแอบอยู่ตรงนี้ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ อุ๊ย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 
ครบแล้วมั้ง
อ้าว
หนูเห็นเจ้า
ลูกที่ห้า
อุ๊ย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 
อุ้ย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 
ไม่ใช่แล้วนี่มันลูกที่ห้
ใครมาเก็บ
ตัวอะไร
า
ตัวอะไรอยู่ข้างบน
ลูกที่สองหายากสุดจะบอกให้
มันอยู่ข้างหลังนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ เราต้องไปดูนะ
เพราะว่ามันต้องไต่ขึ้นกำแพงไปดูหรือเปล่า
พ่อไปอีกเจอเรนโบว์
ไม่คง ไม่น่าจะมี
ค่ะ
นี่ไง
อุ้ยอะไรอยู่ข้างใต้
พี่แป๊บ
แล
ได้แลอีกแล้ว
แป๊บหรือแป๊บเจ
อุ๊ยเรนโบว์เหรอ
เรนโบว์
เราเอามาวางก่อนไหม
เอาวางก่อนเลยหรือเราจะเหลือลูกอะไรอ่ะ
เหลือลูกสุดท้าย
ก็ต้องไปเดินวนๆอ้อมๆนะเพราะว่าลูกสุดท้ายดูซิจะหาเจอไหม
พ่อหนูเจอหนู
อุ้ยตกใจหมดนึกว่าใคร
โอ้
อุ้ยหนูเปิดดูอะไรอยู่เนี่ย
เก็บไปแล้วโอ้ยังไม่เก็บอ๋อนี่ไง snow
เฮ้ย
อุ้ยได้ลูกอะไรใช่เปล่าใช่เปล่า เหมือนจะใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมใช่นั่นไง ครบแล้ว ครบแล้วเพื่อนๆเย้ไหนไปดูซิเป็นตัวจะเป็นยังไงครับ
ครบสักที นี่
เราภารกิจเราหา snowball ครบแล้ว5 ลูก
เรา น่าจะได้
อุ้ยนี่ไงได้คุณคุย
ยี่
พ่
NPC snow
อเห็นอะไรไหม
epic เลย พิเศษเหรอ
อ๋อ epic หรือเปล่า
ใช่ไหม
พ่อหนูเห็นอะไรเอ่ย
ขา อุ้ยตัวอะไรแอบอยู่
โห
จ้า
พ่อเราได้
พิซซ่า
epic เลยดูเนี่ย
epic อ๋อนั่นคือตู้เย็นมนุษย์หิมะนั่นเองค่ะ
เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงดีกว่า
โอ้ ปุ๊บปั๊บก็เจอตัวหมีนะครับ
หนูขอไปที่ท่อระบายน้ำบ้างดีกว่า
โอเควันนี้พี่แป๊บก็สามารถ พิชิตนะครับตัวเมื่อกี้ตู้เย็นมนุษย์หิมะได้สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้พวกเราพี่แป๊บหนึ่งกับน้องปุ๊บปั๊บเล่นแบบไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาดูนี้สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย